สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมตอมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ที่เพาะไว้ในถุงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ช่วงนี้ได้ฝนนะครับ ได้ฝนก็จะงามดีนะครับ นี่ครับต้นโคนใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับโคนใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้ก็ ตรงนี้ก็หลายต้นเลยนะครับ ควรเพาะ หน้าฝนนะครับ อากาศจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ ถ้าเพาะทิ้งไว้นะครับ อาจจะตายได้นะครับ อันนี้ก็ แห้ง เหลืองๆนะครับ เพราะว่า บางทีรดน้ำไม่ได้มาดูก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ช่วงนี้ได้ฝนพอดีนะครับ ต้น บางต้นก็ สมบูรณ์ก็จะโตเร็วนะครับ เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ แต่ปุ๋ยก็ต้องเพียงพอด้วยนะครับ ได้ฝนเลยงามดีเลยนะครับ ถ้าเพาะไม่มีเวลาดูนะครับ ถ้าไม่ได้รดน้ำนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ จะแห้งนะครับ จะโตช้านะครับ พอดียังไม่มีเวลาแยกเลยนะครับ ต้นนี้ใบออกเหลืองๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับ แล้วก็เหลือต้นเพาะเมล็ดก็ไม่กี่ต้นนะครับ ชุดนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่า ช่วงแดดร้อนนะครับ ตอนนี้ปลูกอยู่กลางแจ้งนะครับ แดดร้อนบางทีไม่ได้มาลดน้ำนะครับ ก็จะไม่ค่อยงามนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับ เป็นต้น เสียบตออุทุมพรนะครับ อันนี้มีแขนงนะครับ มีแขนงก็ต้องเด็ดทิ้งเลยนะครับ ส่วนกิ่งนี้ งอกมาจากโคน ต้นเลยนะครับ ก็ให้เด็ดเลยนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะแย่งอาหารนะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็เด็ดทิ้งได้นะครับ งั้นก็จะแย่งอาหารนะครับ ให้ไปเลี้ยงยอดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็จะเหลือไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายาวมาอีกนี้ก็จะ สามารถตัดไปเสียบได้ครับ เสียบยอด ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ